โมเดลอะมันไม่ได้แพงหมายถึงว่าบางตัวนะเขาอาจจะซื้อมาเมื่อแบบ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน แล้วการที่เราเอามันมาซ่อมมาทำสีใหม่อย่างเงี้ยมันมีคุณค่าทางจิตใจแน่นอนค่ะทำให้ของของเขาอะกลับมาในสภาพที่ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดแบบดูใหม่เหมือนแบบได้ย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังๆในเพจต้นไม้ก็จะเป็นน้องคายเบบี้ก็แล้วต้นไม้เคยลง TikTok ยอดมันล้านกว่าวิว ต้นไม้ก็ไม่รู้ว่าดูอะไรกัน มันไม่ใช่ความภูมิใจแค่ยอดวิวนะคะ มันเป็นความภูมิใจที่ลูกค้าเขาคิดว่างานนั้นนะเขาจะต้องทิ้งแล้ว ตัวเองก็น่าจะทำไม่ได้ สรุปว่าต้นไม้ก็ทำได้ และที่ต้นไม้บอกว่าต้นไม้ภูมิใจอ่ะเพราะว่าลูกค้าเขาดีใจมากๆ ของที่มันเหมือนจะต้องทิ้งแล้ว แต่ว่ามันก็กลับมาสวยได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิตติยาธรเพชรชื่นกมลนะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นไม้ค่ะ เป็นเจ้าของเพจ Wonder Custom Toy ค่ะ เพจ Wonder Custom Toy จะเป็นเพจที่เกี่ยวกับการรับซ่อมของเล่นค่ะ รับซ่อมตุ๊กตาที่มันแตกหักอะไรอย่างนี้ ต้นไม้เรียนไม่ได้ตรงกับสายอาชีพที่ต้นไม้ทำปัจจุบัน ต้นไม้เรียนดนตรีตะวันตกค่ะมอเกษตรเนาะ ระหว่างเรียนมหาลัยได้มีโอกาสไปฝึกงานกับช่อง YouTube ช่องหนึ่งทำของเล่น รีวิวของเล่น ซ่อมของเล่น แล้วก็พวกรีวิวหนังเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ประสบการณ์แล้วก็ skill การซ่อมของเล่นมาจากตอนนั้นที่ได้ไปฝึกงานกับเขาอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเปิดเป็นเพจของตัวเองจริงๆเนี่ยก็ใกล้จะสามปีแล้ว จุดเด่นอะมันมันไม่ใช่ว่าเราเป็น artist หรือศิลปินที่สร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมา แต่มันคือการซ่อมกู้ชีพ refresh ของเล่นให้มันกลับมาเหมือนเดิมในสภาพที่แบบก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเคยหักเคยแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำหน้าที่เหมือนหมอที่แบบรักษาของเล่นอีกทีหนึ่งเริ่มแรกเพราะว่าไม่ค่อยมีลูกค้า เขาไม่รู้จักเราอะเรา no name อะค่ะเขาก็จะไปซ่อมแบบเพจดังเพจนู้นเพจนี้ แต่พอมันค่อยๆมีแล้วอะลูกค้าอย่างที่บอกเขาก็จะปากต่อปากกันเอง ตอนนั้นมองแค่ว่าทำงานหาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านให้ได้ แต่ว่าตอนนี้มันผ่านมาสักระยะและเรามีจุดตั้งต้นเป็นของตัวเองแล้วว่าเราต้องทำอะไร จะบอกว่าช่างแต่ละช่างเขาก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน อย่างต้นไม้อะจุดเด่นคือการซ่อม ซ่อมยังไงให้กลับมาดูดีที่สุด มันดูเนียนที่สุด ถ้าว้าวจริงๆก็น่าจะเป็นคำชมของลูกค้ามากกว่าอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่ต้นไม้ส่งรูป before after ให้ลูกค้าดูอะต่อให้ต้นไม้คิดราคาถูกหรือราคาแพง สิ่งที่ต้นไม้ได้กลับมาหนึ่งมันคือเงินสองมันคือคำชมจากลูกค้า ถ้าลูกค้าชมว่าแบบโอ้สวยมากครับคุณต้นไม้เหมือนของใหม่เลยต้นไม้จะรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยจริงๆนะรู้สึกว่าแบบมีคนชอบสิ่งที่เราทำให้จริงๆด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่